วันนี้ผมจะมาเล่นแบบปลูกสวนนะครับ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เห็นแบบนี้กำลังฮิตนะ ผมก็เลยลองเล่นดูนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มแล้วนะ มาดูสวนของผมก็เป็นแบบนี้เลย น่าจะแค่เก็บแบบนี้นะ เอ้าทำไมเป็นสีขาว เก็บไปเรื่อยๆ เอามันยังไม่เกิดอีก มันยังไม่เกิดอีก นี่แหละ เกิดแล้วมั้ง สัตว์ เป็นตัวหมาก็ได้ เอาเป็นหมาจริงนะครับ นี่นะ เอาวางไว้ตรงนี้เลย เอามาหน่าย มันช่วยอะไรนะครับ หมาตัวนี้ เฮ้ยแต่ขอเก็บ ไม่ จะเก็บมันสีเหลือง นี่แหละ ขอไปขายก่อน อันนี้ก็แบบเกี่ยวกับสำหรับคนชอบ ทำเกษตรนะครับ แต่ผมไม่ชอบ แต่ผมแค่เล่นที่มันฮิตเฉยๆเกมแนวนี้เฉยๆ เฮ้ยหกพัน ซื้อเลย ซื้อเลย แล้วเมื่อกี้ตัวอะไรใหญ่ๆมา ตัวอะไรใหญ่ๆมา มันคืออะไร มันคืออะไรใหญ่ๆ ทุเรียน ว้าไปแล้ว ผมขอ เฮ้ย เอา ในส่วนผม นี่นะ หกพัน ขออย่า อย่าละลาย เฮ้ย ยังไม่ดีกว่า เฮ้ย ถ้ามีมาแล้วมันจะช่วยได้ไหม หมามันช่วยอะไร ขอไปซื้อ ฝักบัวก่อน ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ กลัวต้นนี้มันจะ เน่าเสีย เอา ว่าแล้วผมหลง ที่จริงมันต้องอันนี้ แต่มันแพงมากเลยนะครับ ไม่ได้อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ย อันนี้ใช่ เฮ้ย อันนี้แหละ ไม่ว่า หนึ่งมั้ง คืออะไร หนึ่งซื้ออะไรดี ซื้อฝักบัว ที่แพงที่สุดในโลกเลย นะ ฝักบัวนี้แพงที่สุดในโลก รีบรดน้ำไปนี่เดี๋ยวก็แบ่งรดน้ำใส่อันอื่น รดน้ำไป หมาช่วยเอา เอาสลาย สลายเฉย สลายได้ยังไง มันเล่นยังไงเนี่ยแบบเนี้ย ใครรู้บอกด้วยนะครับมันเล่นยังไงไม่รู้ ดูดู อุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมา ตั้งเยอะ แถมไม่มีแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งพันสาม มันหมดไปเลย หมานี่มันช่วยอะไรมันช่วยเหยียบเหรอ มันช่วยเหยียบเหรอ เนี่ยมันก็ไม่งอกนะ หมามันจะช่วยอะไร เนี่ยหายไปแล้ว เนี่ย มันเล่นยังไง แถมหมาผมก็หาย มันเล่นยังไงนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับมันเล่นยังไง เฮ้ย ส่งคำขอ นี่แหละ ดูซิว่าให้อะไรให้หมาเฮ้ย หมาของผม เอา เดี๋ยว วาร์ปกลับบ้านมาก่อน สุดท้ายได้หมากลับคืนมาสักที นี่แหละ เฮ้ยเริ่มงอกขึ้น เริ่มงอกขึ้นแล้วนะครับ หมามาตรงนี้สิ อันข้างล่างคืออะไร หายไปอีกแล้ว มาช่วยหน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อย หมามันช่วยเลยนะครับ อืม ตอนนี้เงินผม มีโคตรเยอะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ของฟรี ของฟรีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ส่งคำขอก็แล้วกันใครไม่รู้ กดส่งคำขอไปแล้ว แต่เขาให้อันนี้ ให้ต้นไม้นี้มา แต่มันก็ปลูกไม่ได้อยู่ดี ต้องเอาไปขายอย่างเดียวนะครับ เฮ้ย ได้อะไรมา ดูซิว่าได้เงินกี่บาท เป็นแสน แต่ซื้ออะไรไม่ได้ ผมซื้อสิบบาทก่อนกลัวเสียเงิน เพราะผมจะฝึกเล่นนะครับแบบนี้ว่ามันเล่นยังไง ใครรู้บอกผมด้วยนะครับ แล้วมันก็หมามานี่ นี่แหละหมามันช่วยเลย เฮ้ย เดินผ่าน เดินผ่านน้องมาเลย แล้วกลายเป็นต้นแบบนี้เลย เดินมาอีก แต่อันนี้โคตร จังกับบ้าน ให้มาเดินบ้านกลุ่ม ผมต้องการรวมร่างกับคนนี้ ตอนนี้บ้าน ตอนนี้ของผมเริ่มเจริญรุ่งเรือง พริกสีฟ้านี้ มะเขือเทศนี่เราเอามาเยอะแล้ว แต่ผมพูดอยากได้ อันแบบดีๆบ้างนะครับแบบ อันเช่นอันเนี้ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้า ถ้ากดครบ หนึ่ง หนึ่งล้านไลค์นะครับผมจะแจกผลฟรี